สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะส้มจะถ่ายออเดอร์ของส้มที่จะส่งวันพรุ่งนี้ อันนี้คือของแค่บางส่วนที่ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็จะมีนี้นะคะ เค้กดนตรีหมุนนะคะ เป็นกล่องเพลงนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะน่ารักมากๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้อันนี้เรากำลังเริ่มแพ็คแล้วก็เลยแบบใส่ใน ใส่ในกล่องไว้นะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คาดผมเครื่องสำอางนะคะ สวยมากเลยเหมือนกัน อันนี้คาดผมเหมือนกับนางฟ้านะคะ อยู่บนสวรรค์มีนู่นนี่นั่นรุ้งมีเมฆนะคะ น่ารักมากๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะ มงกุฎแบบอลังการสวยมากๆเลยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้หมวกนะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ แบบนี้เอามาแค่ไม่กี่ใบนะคะ อันนี้เคสมือถือแล้วก็อันนี้แท่นวางโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คาดผมคัพเค้ก อันนี้นะคะ อันนี้ของตั้งโชว์ อันนี้ค่ะ อยากจะให้เห็นเคส iPad สาม นะคะ จัดเต็มมากมากน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้คือลูกค้าเป็นคนหาแบบในร้านเราแล้วก็วาดรูปนะคะมาให้ว่าอยากจะให้แต่งยังไงนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็วาดรูปเก่งมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยขอตัวไปแพ็คของทั้งหมดที่เหลือนะคะ แล้วก็ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะ มีพวงกุญแจด้วยเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ